こんにちは สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมงคลนิชาเสริมสุข รหัสนักศึกษา 6221418095 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนาพลโกวค้า รหัส 6221418096 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาภาพรเบญมาศรหัสนักศึกษา 6221418097
สวัสดีครับ ผมนายจิรายุแถมสวัสดิ์ครับ รหัสนักศึกษา 6221418098 ครับ วันนี้กลุ่มพวกผมนะครับ จะมานำเสนอประวัติมังงะกับอนิเมะครับ
แอนิเมชันญี่ปุ่น ส่วนที่ญี่ปุ่นนั้นการพัฒนาแอนิเมชันนั้นก็มีประวัติศาสตร์มายาวนาน สันนิษฐานว่าน่าจะเริ่มต้นประมาณปี 1900 บนฟิล์มขนาด 35 มิลลิเมตร เป็นแอนิเมชันสั้นๆ เกี่ยวกับทหารเรือหนุ่มที่กำลังแสดงความเคารพ และใช้ทั้งหมด 50 เฟรมเลย ส่วนเจ้าหญิงหิมะขาว ก็เป็นแอนิเมชันเรื่องแรกของทางญี่ปุ่น ก็สร้างในปี 1917 จนมาถึง 1958 แอนิเมชันเรื่องนางพญาขาว ก็เป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่เข้าฉายในโรง และจากจุดนั้นเองแอนิเมชันญี่ปุ่นก็มีการพัฒนาต่อเนื่อง โดยเริ่มจาก ในปี 1962 มังงะ ซาเรนเดอร์ เป็นแอนิเมชันทางทีวีเรื่องแรกของญี่ปุ่น ในปี 1963 เจ้าหนูปรมาณูแอสโตรบอย ก็เป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่ดัดแปลงมาจากมังงะ แถมเป็นแอนิเมชันสีเรื่องแรก และเป็นเรื่องแรกที่ออกไปฉายในอเมริกา ในปี 1966 แม่มดน้อยแซลลี่ ก็เป็นแอนิเมชันสำหรับเด็กผู้หญิงเรื่องแรกด้วย ปี 1972 มาแซงก้า ก็เป็นจุดกำเนิดของการ์ตูนแนวซูเปอร์โรบอท ปี 1975 ยูชูเซนคัน ยาโมโตะ ก็เปิดศักราชหนังการ์ตูนยุคอวกาศจนมาถึงโมบายสูทกันดั้มในปีเดียวกัน อารากิในปี 1988 สร้างปรากฏการณ์ให้กับแอนิเมชันทั่วโลกจนมาถึง 1995 ญี่ปุ่นกับอเมริกาก็ร่วมกันสร้าง Ghost in Shell ขึ้น และมีอิทธิพลต่อการสร้างหนัง The Matrix ด้วย ส่วนในปี 1997 ฮายาโอะ มิยาซากิ ก็นำ Princess Mononoke ก้าวไปสู่ระดับอินเตอร์ จนปี 2003 ก็คว้ารางวัลออสการ์ครั้งที่ 75 สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยม จากเรื่อง Spirited Away รวมไปถึงดราก้อนบอลของอากิระ โทริยามะ ก็สร้างความนิยมไปทั่วโลกอีกด้วย
มังงะ เป็นภาษาญี่ปุ่นสำหรับเรียกช่องการ์ตูน คำนี้ถูกใช้เรียกในการ์ตูนช่องที่มาจากญี่ปุ่น พัฒนามาจากอุคิโยเอะและจิตรกรรมตะวันตก และเริ่มคงรูปอยู่ในปัจจุบันตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ได้รับความนิยมสูงและมักถูกนำไปสร้างอนิเมะต่างๆ เนื้อหาเหล่านั้นจึงมีการถูกดัดแปลงให้มีความเหมาะสมต่อการแพร่ภาพทางทีวี และเพื่อให้ถูกรสนิยมของผู้ชมทั่วไป มังงะมีความสำคัญในวัฒนธรรมญี่ปุ่น และได้รับการยอมรับจากคนญี่ปุ่นว่าเป็นวิจิตรศิลป์และวรรณกรรมรูปแบบหนึ่ง ในปัจจุบันถูกวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มอนุรักษ์นิยมว่ามีความรุนแรงและเนื้อหาทางเพศปะปนอยู่มาก อย่างไรก็ตาม ประเทศญี่ปุ่นก็ยังไม่มีกฎหมายจัดระเบียบมังงะ เว้นแต่กฎหมายคลุมเครือฉบับหนึ่งได้กล่าวว่า ห้ามผู้ใดจัดจำหน่ายสื่อที่ขัดต่อความดีงามของสังคมจนเกินไป เท่านั้น นักวาดการ์ตูนในญี่ปุ่นจึงมีเสรีภาพที่จะเขียนมังงะที่มีเนื้อหาสำหรับผู้อ่านทุกกลุ่ม
ลักษณะเฉพาะของมังงะ 1. วิธีอ่านแบบญี่ปุ่น รูปในมังงะส่วนใหญ่เน้นเส้นมากกว่ารูปทรง และการให้แสงเงา การจัดช่องภาพจะไม่ตายตัว การอ่านมังงะจะอ่านจากขวาไปซ้าย ตามวิธีเขียนหนังสือแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น จึงเป็นที่น่าสังเกต ตัวละครมักจะดูเหมือนคนตะวันตก หรือมีนัยน์ตาขนาดใหญ่ ซึ่งความใหญ่ของตาจะเป็นลักษณะเด่นของมังงะและอนิเมะตั้งแต่ปี ค.ศ. 1960 เมื่อเทสึกะ โอซามุ ผู้เขียนหนังสือเอสโตบอย ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของมังงะในปัจจุบัน โดยเริ่มวาดตาของตัวละครที่ออกแบบมาจากตัวการ์ตูนของดิสนีย์ และไม่ใช่ว่านักเขียนการ์ตูนทุกคนจะต้องวาดตัวละครให้มีตาใหญ่เสมอ เพราะมังงะนั้นถูกแยกจากคอมิกอย่างชัดเจน เพราะเป็นการเขียนเทคนิคการถ่ายทำภาพยนตร์ โดยผู้เขียนจะทำการเขียนภาพระยะไกล ระยะใกล้ ระยะประชิด มีการเปลี่ยนมุมมองและตัดต่อเนื้อหาเรื่องราวอย่างฉับไว โดยใช้เส้นสปีดเพิ่มความเร็วอีกด้วย
ต่อไปนะครับก็คือการตีพิมพ์หนังสือการ์ตูนรายสัปดาห์ในญี่ปุ่นจะตีพิมพ์หลายเรื่องพร้อมกัน โดยแต่ละเรื่องจะมี 10 ถึง 40 หน้าต่อฉบับ ดังนั้นหนังสือพิมพ์เหล่านี้จะใช้กระดาษที่มีคุณภาพต่ำที่มีจำนวนตั้งแต่ 200 ถึง 850 หน้า และในบางครั้งยังตีพิมพ์การ์ตูนจบในตอนเดียว เพราะในเรื่องหนึ่งอาจถูกตีพิมพ์อยู่หลายปี ถ้าหากได้รับความนิยมสูง นักเขียนการ์ตูนส่วนใหญ่จะเริ่มต้นด้วยการเขียนการ์ตูนจบในตอนเดียวเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ถ้าได้รับความนิยมจะเขียนมังงะเรื่องยาวต่อไป หลังจากที่ถูกตีพิมพ์ไปได้ระยะหนึ่ง สำนักพิมพ์ก็จะรวบรวมตีพิมพ์เป็นหนังสือการ์ตูนรวมเล่ม โดยใช้กระดาษที่มีคุณภาพสูง เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการไล่ตามเรื่องที่กำลังตีพิมพ์อยู่ หรือผู้ที่ไม่สะดวกซื้อหนังสือการ์ตูนรายสัปดาห์มังงะ ที่มีชื่อเสียงอาจจะถูกรวบรวมตีพิมพ์เป็นหนังสือการ์ตูนฉบับพิเศษ จะมีปกแข็งพิมพ์ด้วยหมึกสีสวยเป็นจำนวนมากครับ มังงะโดยหลักๆจะแบ่งออกเป็นประเภทตามอายุและกลุ่มเป้าหมาย คือหนังสือการ์ตูนสำหรับผู้ชายและเด็กผู้หญิง ที่มีรูปหน้าปกต่างกันและไม่วางขายบนชั้นหนังสือเดียวกันอีก สำหรับกลุ่มผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ